สิวเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแอนโดรเจนในร่างกายที่จะเพิ่มปริมาณสูงขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นหรือช่วงก่อนมีประจำเดือนนะครับ รวมถึงเมื่อมีความเครียดและพักผ่อนน้อย ถ้าร่างกายผลิตฮอร์โมนแอนโดรเจนมากเกินไปก็จะส่งผลให้ต่อมไขมันผลิตไขมันเพิ่มมากขึ้น ทีนี้แหละครับ แบคทีเรียที่อยู่ในรูขุมขนก็จะทำปฏิกิริยากับไขมัน และทำให้รูขุมขนอุดตันจนกลายเป็นหัวสิวขึ้นได้ ส่วนสาเหตุอื่นที่ทำให้เกิดสิวได้ก็คือการถ่ายทอดทางพันธุกรรม สารเคมี และฝุ่นละอองที่อุดตันรูขุมขน การใช้เครื่องสำอางหรือยาบางชนิด และการทานอาหารที่มีไขมันครับ สังเกตไหมครับว่าสิวจะเกิดขึ้นบริเวณที่เดิมๆครับที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าผิวหนังบริเวณนั้นจะมีต่อมไขมันอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนการบีบหรือการกดหัวสิวก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบและอาจเกิดสิวมากขึ้นกว่าเดิมครับ